เรื่องของกล้องวงจรปิดกับการทำงานของผู้ว่ากทมในการดูแลแล้วก็ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับชาวกรุงเทพค่ะ
ผ่านมานานครึ่งปีแล้วแต่อริศรา นราภักดิ์ยังจำอุบัติเหตุรถชนที่พรากชีวิตของพี่ชายหน้าตลาดยิ่งเจริญย่านบางเขนไปอย่างไม่มีวันกลับและเธอยังต้องช้ำใจเมื่อไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดกทมตามหาเบาะแสติดตามผู้ก่อเหตุกลับพบว่ากล้องเสียกระทั่งเจ็ดวันผ่านไปผู้ก่อเหตุจึงมามอบตัว และแม้คดีจะจบไปแล้วแต่อริศราอยากเสนอให้กทมให้ความสำคัญกับการตรวจสอบดูแลสภาพกล้องวงจรปิดให้ใช้งานได้ดีอยู่เสมอมากกว่าเพิ่มจำนวนการติดตั้งโดยไร้ประสิทธิภาพ
คดีเราก็ใหญ่นะพี่ชนคนชนคนแล้วหนีอย่างเงี้ยเสียความรู้สึกหน่อยค่ะใช่พึ่งพึ่งไม่ได้เลยพี่ว่า มันไม่มีประโยชน์เลยจริงๆอ่ะมันแก้ไขได้ค่ะแต่ว่าก็อยู่ที่คนแก้พี่ว่าเขาจะแก้แบบไหน
ข้อมูลจากผู้อำนวยการสำนักจราจรและขนส่งกทมระบุว่ากทมมีกล้องวงจรปิด หกหมื่นสองพันสองร้อยสิบเจ็ด กล้องเชื่อมต่อศูนย์บริหารจัดการกล้อง ซี ซี ที วี ทั้ง สิบสาม แห่งครอบคลุม ห้าสิบ เขตทั่วกทม ส่วนสาเหตุที่กล้องวงจรปิดของกทมไร้ประสิทธิภาพพบว่าส่วนใหญ่เป็นกล้องระบบ stand alone ที่ขาดการบำรุงรักษาอุปกรณ์ชำรุดก็ไม่ซ่อมแซมบางตัวบันทึกภาพย้อนหลังได้แค่เจ็ดวันเท่านั้น แต่ทางกทมยืนยันว่าปัจจุบันมีระบบตรวจสอบและซ่อมแซมทุก สิบห้า วันเพื่อลดปัญหากล้องเสียแล้ว กล้องวงจรปิดเป็นเครื่องมือสำคัญในการดูแลความปลอดภัยของคนกรุงยังเป็นโจทย์ที่ท้าทายความสามารถของผู้ว่ากทมคนใหม่และยังเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ท้าทายความสามารถของผู้ว่ากทมคนใหม่ในการยกระดับเมืองหลวงของประเทศให้เป็นเมืองปลอดภัย
ละครดีวาไรตี้เด็ดดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store